ไม่สวย ข้าวเหนียว ซื้อได้ไหมครับ
พี่นัท
อุ้ย
น่ารักทุกคนเลย อุ้มดีๆเดี๋ยวน้อง
จ๋า
จริง
ทำไม ไม่ชอบทำไมไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบชอบที่สุดนะ
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้อง
ดูปากพี่นัทเอง
ใช่ไหมครับ
ไม่อยากให้เป็นลูกเหรอ
อ๋อพี่มีนสงสัยนะ
นี่นะ พี่สมชายบอกพี่นัทดื้อ
Yunmin 22แล้วนะ
โอเคผม22
เป็นหนุ่ม
แก่แล้ว แก่แล้ว อายุเท่าไหร่
20ครับ
ผมแก่นะ
โอเค
22
ถ้าอันนี้หายไปก็ต้องพี่นัทเป็นคนเอาไปนะ ถ้าหายพี่นัทเอาไปใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ก็จ้องเห็นจ้องขนาดนั้น
ไม่เกี่ยว
มีใจ มีใจ
มีใจ
อ่า Happy birthday Yunmin Day Cutie Yunmin ไม่น่ารัก
น่ารัก
มินหน่อย หอมตัว อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร โอเคคุณน่ะ ด้วย ด้วยนะ
พี่ได้เขียนเหรอ
ติดหัวแม่ไหมติดโทรศัพท์
ผมชอบ อันนี้19 19 18 19ไม่รู้
5 ขวบ
โอ้ย
จะอยู่ท่าไหน สั่นไปหมดแล้วกัน
누나 궁금한 거 물어봐도 돼요?
ปิดไว้แม่ปิดไว้
ปิดไม่ทันแล้วนะ ปิดไม่ทัน
มีคำถาม
แม่ดูของหนูนะ
มีคำถามถามผมไหมครับ
มีคำถามถามผมไหม
นึกไม่ออก นึกไม่ออก
อันนี้ อันตอนนี้ไม่เจ็บ อันนี้ดีขึ้นครับ เก่งมาก
เก่ง
เยอะๆนะเยอะๆ
กินข้าวกลางวันยังคะ
กินข้าว ผมยังไม่กินครับ
อยากกินอะไร
ผมอยากกิน กินชาบู หิวนิดหน่อย เขาพูดว่าหิวมาก
พี่นัทเลี้ยงพี่นัทเลี้ยงพี่นัทเลี้ยง
เลี้ยงไหม ผมเลี้ยง
พี่มีเลี้ยง เพราะว่าพี่
โอเคเยอะๆ
พี่มินพี่มิน
อะไรนะ
อะไรนะ
เคี้ยวอ่ะ เคี้ยวอ่ะ เคี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวจ้ะ
คุณกระต่ายเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า
ใจเย็นๆนะ
บอกเราหรือเปล่า แม่จะตายเลยไม่เคยอยู่ใกล้ขนาดนี้เลย
โอ้ย
เป็นเค้กทันไหม
เหมือนกัน
เหมือนเลยเหมือนกัน
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะฝาก
ป่าไหนขอดูหน้าหน่อย
พี่ป่าหล่อมาก
น่ารักมาก
น่ารัก ผมชอบน่ารักแต่ว่าชอบพีเค เทครับ
เท่ ไหนทำท่าเท่ๆให้ดูหน่อยไหนทำท่าเท่ๆขอดูท่าเท่ๆท่าเท่ที่สุดท่าเท่ๆหน่อย
ไปกินอะไร
One, two, three.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย Happy birthday.
อร่อยไหมกินก่อน
อร่อยกินกับเจ้าของวันเกิด อร่อย
เอาป้ายหน้าพี่นะ
ต้นน่ารัก นี่แหละสงสารเลยบอกว่าดื้อ อยู่คนเดียว
พี่นัทขโมยของ
อะไรอะไร
ถือไว้ให้
แล้ว
ตั้งใจคุยกับไป
อันนี้ชอบที่สุด
ชอบเลย
เฮ้ย
แรงอ่ะ
ตามมา เฮ้ย
ตกใจ
ข้างนอก ตั้งแต่มาแล้ว ทุกคนกินข้าวหรือยังครับ
ยัง
ทุกคนยัง
ยัง
ไม่เชื่อ จริงทุกคนไม่กิน ขอบคุณครับ ไปไหม
อะไรเขาบอกให้เลี้ยง
ไปกินด้วยกัน
ครับอันนี้โจ กินเยอะๆนะ เฮ้ย
น่ารัก
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอ่ะ แรงมากใครอ่ะ
ทีม เฮ้ยน่ารัก เอาไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยมีให้ด้วย ตา อ๋อลืม
อันตราย เฮ้ย 언제지?
พี่นัท
อันนี้
กลับบ้านเลย
28 จำได้ อะไรนะ
ร้อนไหมร้อนไหม
ตอนนี้ไม่ร้อน
นี่ร้อนนะ
ร้อน โอ้ย
เต็มกระเป๋า
ไม่ร้อนใช่ไหม
ข้างหน้านี่เย็นข้างหน้านี่เย็นไปเยี่ยวใส่
Yunmin ไปเที่ยวสวนสนุกไหม
อะไรนะ
ไปเที่ยวสวนสนุก ไป อยากไปเที่ยวสวนสนุก
อ่าใช่ผมอยาก ด้วยไหม
หรอ
อะไร
เลยเหรอ
อะไร
จะไปเหรอ
ไป
พี่นัทตื่นหรือยัง พี่นัทยังไม่ตื่น
วันนี้
อย่าไป
ผมร้อนนิดหน่อย ด้วยนะ
ไม่ให้ ห่วงห่วงอ่ะ ชอบ เอากลับบ้านไหม เดี๋ยวจะไป ต่อ
กำลังจะว่าขอถ่าย
ใส่กี่
ถ่ายกับแฟนคลับ
อ่าครับผม ที่นี่ ร้อนใช่ไหม ทุกคนทุกคน อะไร
วันนี้มาไม่มีของขวัญให้พี่ปา
โอเคทุกคน ไปกันนะครับ
รักทุกคนนะคะ
ขอบคุณที่มานะครับวันนี้ โอ้ยไม่เป็นไร ของขวัญผมคืออยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันตลอด ร้องเพลงอะไรนะ แฟนซาน ทำไมอ่ะ
เมื่อไหร่จะได้ร้อง อยากร้อง อยากร้องกับด้วยกันแล้วกับแฟนคลับ นอนน้อยใช่ไหมนอนน้อยเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว